เล่นมุก
ไม่ไม่ช่วงช่วงนี้ไม่ ช่วงนี้มุกไม่ค่อยเยอะไม่ไม่ค่อยได้ไปทะเลเท่าไหร่
แยกย้ายจ้ะแยกย้าย
แม่นอีหลีวะ
What What
บ่แม่นติ บ่เคยเจอ
แมน
บ่เคยเจอคนลาวจัก
แม่นแล้ว
บ่เคยเจอคนลาวจักเทื่อเลยนี่ตั้งแต่เด็กน้อย
ป๊าด คนลาวมีนักขนาด
บ่แม่นบ่แม่นอะสำเนียงบ่แม่นคนลาวนะ
แมนแม่นแล้ว แมน อ้าวบ่เจือให้แล้ว
เอ้าคันอยู่ว่าคันว่าเป็นคนลาวอยู่อยู่แขวงใด <laughs> จบ
อยู่อยู่เวียงจันทน์ บ่เจือ บ่เจือแหมแล้ว
อยู่เวียงจันทน์อยู่เมืองหยังอยู่เมืองหยังบ่อยากรู้ว่าอยู่เมืองหยังบ่อยากรู้
บ่อยากบอก บ่อยากบอกความลับ
น่า
บอกบ่ได้ บอกบ่ได้
อ๋อ
มันเป็นการเปิดเผยข้อมูลบอกบ่ได้
บ่เชื่อบ่เชื่อ
อายุเท่าใด
ให้เดาให้เดา
nineteen
Higher higher
twenty two
Yes you're right.
Really? Where do you study in Laos?
บ่ได้เรียนแล้วตอนนี้
อ๋อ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 โอเคโอเคโอเค อ๋อ อายุสาวสอง
อ๋อ
สาวสองแม่นก่อ
ซาวสองแม่นก่อ
อืม
คันให้เดาคันเดาบ่ผิดนี่ อยู่ภาคเหนือของประเทศไทยอยู่เชียงใหม่
บ่แมนบ่แมนโอ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่าอยู่เชียงใหม่
สงสัยน่าจะอยู่ในใจ <coughs>
อุ้ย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  อยู่อันนี้อยู่ภาคใต้ ว่าพรื้
แบบสำเนียงคือคนเหนือไหม
บ่แม่น <laughs> มาวันละก็บ่ได้ใส่นะ You know this song?
ตั้งแต่เรียนไปมานี่มีแต่คนแบบเก่งๆภาษาอังกฤษเลยครับเข้ามาเรียน มีแต่แบบระดับท็อปท็อปท็อป
แม่นหวะ
เอ้าครับ
แม่นหวะอันนี้อันนี้เพิ่งอู้เล่น อะไรแบบบ่ได้จริงจังบ่ได้จริงจังเพิ่งอู้เล่นเล่น
นี่ก็คือกัน
บางคำก็กึดบ่ค่อยออก
นี่กำลังเล่นมือที่สามในมือที่สามอ่ะวันที่สามเนี่ย
ไม่หว่า
เห็นเขาดินใน TikTok เลยก็เลยแบบ
เออ
เห็นเขาดินใน TikTok ก็เลยแบบ
คนนั้นน่ะ คนที่ชื่อว่าผู้กัน เคยดูก่อน
พูดกันโมโอ
เขาเขาเป็น TikToker ฟังหูเรื่องก่อนเนี่ยฟังหูเรื่องก่อน
ฟังฟังฟังหูเรื่อง
ฟังหูเรื่องอ๋อมันคล้ายๆกันนี่มันก็
แมนกอ
แบบภาษาบางคำ
แมนแมน เข้าใจเข้าใจแมนกอก็ไม่ได้แบบแมนบอหรือว่า ใช่ไหม
เออ yeah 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 Can you uh can you speak Thai? อันเฮาก็มา speak Thai กัน
โอเคได้เลย
เนี่ย
พูดได้พูดได้พูดได้พูดไทยได้
ทำไม เออใช่ไหม เป็นคนลาวจริงเหรอ
หึ เป็นคนลาวเป็นคนลาวร้อยเปอร์เซ็นต์
โขจิ้มไม่หาจิ้มหมา
แมน
ลาวมีกี่จังหวัด
สิบแปด
มีอะไรบ้าง
<laughs>
<laughs>
จบละ
อ่าแสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนลาวจริง
มีอุดมไซ มีปากเอ้ยจำปาสักอุดมไซบุรีคำไซ ไชยบุรีผงสาลี
ๆเอาให้ครบสิบแปดนะ
มีหาเนาะผงสาลี สาละวันเซ สาละวันเซกองอัตตปือ หลวงน้ำทา หัวพัน ชีพนะ หลวงพระบาง อ่า
เออ
เริ่มนะ
เร็ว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 
มีสิบแปดแขวงนะครับมีสิบแปดจังหวัดแล้วก็หนึ่งนครหลวงเป็น หนึ่งนครหลวงสิบแปดแขวงหนึ่งนครหลวง eighteen provinces and one capital.
อ๋อมันเป็น อืมอืม
อืม
กู
อืม
แล้วแล้วแล้วชื่อว่าอะหยังชื่อว่าอะหยัง
อยู่ไทย ชื่อ ชื่อแสงชื่อแสง
แซง แซง แสง
อืม
อืม
แสงสว่างแสงสว่างของทุกๆคน
อืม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  ความหมายความ
แสงสว่างก็คือดวงตะเวนนะแบบ
อ๋ออืม
เจิดจ้า
อืม
<coughs> อย่าให้ประกายแสง
อืม Shine bright like a diamond อืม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 
อายุเท่าไรนี่อายุเท่าไรนี่
ตอนนี้ตอนนี้ที่ลาวกี่โมง
ส่ำกันกับไทย
คือถ่าย
ส่ำกันกับไทยเป๊ะ
คือถ่าย
สามทุ่มห้าทุ่มสามสิบสี่
อืม คือถ่าย
คือค้างตลอดวะเน็ตข้อยช้าบ่วะเน็ตข้อยช้าบ่หรือว่าเน็ตเจ้าช้าน่าจะแม่นเน็ตข้อยเนาะน่าจะแม่นเน็ตข้อยเพราะว่ากล้องจะมันค้างเพราะว่าเน็ตข้อย
นี่อันใช่ใช่มันเป็นของอันนี้ คือไทยอายุคือไทยอายุเท่าไหร่นะคิดว่าเท่าไหร่
คนไทยนี่คือผู้ใหญ่แต่ว่าอายุค่อนข้างน้อย สิบห้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงๆเราอายุสิบเอ็ด
ฮะ
อายุสิบเอ็ด
บ่ว่า
ไม่ไม่อายุสิบเก้า
เอาตรงๆเท่าใดนี่
สิบเก้า
ไผนั่งทางหลัง
nineteen แม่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 
อืม เอ้า สิบเก้าแม่นบ่ คือยังเด็กน้อยอยู่เนาะ
หน้าหน้าเด็ก
แต่ว่านี่หน้าแก่
บอ บอแมน บอแมน จะไปกึดจะอัน ฟังหูเรื่องก่อน
รู้เรื่องหน่อยหนึ่ง
ฟังเหนือ อืม จะไปไปตังฮั่นเนอร์ไปไหว จะไปไปตังฮั่นเนอร์
จะไปไปปะหั้นเน้อ สิไปปะก่อนเด้อ
ไม่ใช่ จะไปไปตังฮั่นเนอร์
จะไปไปทางนู้นนะ
เออ เออเออเออจะไปไปแปลว่าอะไรอะ
จะฮะ
จะจะไปแปลว่าอะไร
จะไป
จะไป
กะจะไปไง
จะไปก็คือจะไปจะไปไปแปลว่าอะไร
จะไปไป
อืม
ก็น่าจะแบบ เอ็กซ์ ทู
จะไปไปก็คืออย่าไป
จะไปไป
อืมแปลว่าจะไปไปไปแปลว่าอะไร
อย่าอย่าไปอย่าอย่าอย่าไป
เออจะไปไปไปจะไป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 ตั้งห้าเนอะแปลว่าอะไร
อย่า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 ไป
เออ ถูกต้อง
อายุสิบเก้าอีหลีบ่เนี่ยอายุสิบเก้าอีหลีบ่เนี่ย
สิบเก้าแม่นแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เรียนที่มหาลัย ปีหนึ่ง
อืม
ไม่ไหวอย่าฝืน <laughs> ไม่ไหวก็ไปนอน
บ่แม่นเหมือนอยากนอนแบบ พอเวลาไปนอนแล้วมันก็อยากเล่นโทรศัพท์มันบ่อยากนอนนะแบบ โอ้
ต้องอันนี้ต้องฟังเพลงโอ้ เอ เอส เอ็ม อาร์ ฟังแล้วก็นอน
แฮ่งบ่มักฟัง
มันก็ทำให้หลับสบาย
มักฟังเพลงมักฟังเพลงหลายกว่า
เพลงโอ้ฟังฟังแนวไหน
ฟังเพลงไทยกับเพลงสากล เพลงลาวบ่ค่อยฟัง
อื มอืมเพลงเรามันก็คล้ายๆกับเพลงอีสานใช่ไหม
คล้ายคล้ายกัน
แม นฟังเพลงสากลนี่คือฟังของใครพ่องใน TikTok ก็
ส่วนหลายจะแม่นมาจาก TikTok ส่วนหลาย
อืมกัน
แต่ว่ามื้อก่อนก่อนแต่ก่อนก่อนนี่ Justin Bieber แล้วก็
โอ
Taylor Swift มั้ง
้
ประมาณนี้
อืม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 
แล้วก็ แม่นหยังวะ Charlie Puth มั้ง ถ้าจื่อชื่อบ่ผิด
โอ้โอ้โอ้ใช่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 
แต่ว่า Justin
นี่ก็ชอบฟังเหมือนกัน
แต่ว่า Justin Bieber นี่มักแรงมักแรง Justin Bieber นี่มักแรง เหมือนม่วนทุกเพลง
อืมอืมอืมใช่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 
แล้วเจ้านี่ฟังเพลงแบบใด
ฟังเพลงฟังเพลง เอ บี ซี ฟังเพลงสากลไงเพลง เอ บี ซี อ่ะทุกภาษาใช่ใช่ใช่
หน้าตาเหมือนลูกครึ่ง น่าจะลูกครึ่งใช่ไหม ลูกครึ่งฝรั่งเศสมั้ง
เป็นเป็นลูกเป็นลูกครึ่งเกาหลีค่ะ안녕하세요 저는 김다희입니다
เฮ้ย
저는 배고파요.
ว้าว Like a native speaker เสียงคือ
Real? Really? Really? Because
คือเก่งแท้วะ
because my husband my husband live in Korea. Why? Why you at your face like that?
Your hus your husband live in Korea?
I have husband. Do you know Mark? Lee Min Hyung,
Mark
the name of my husband.
got seven got seven.
No, no, not Mark got seven. Mark from N C T.
Mark song.
Mark Lee, Mark Lee. Mark,
Mark Lee.
Mark, M A R K
Mark
L E E.
Mark
Mark, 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 Mark,
Mark Mark
<laughs> Mark,
Mark Mark
Mark.
Mark
What? Mark,
Mark Mark
Mark,
Mark น้ำมอก
Mark, Mark Lee.
You know น้ำมอก
No,
You know น้ำมอก
no.
น้ำมอกมันจะออกมาตอนเช้า
What? One คือ orange no?
Why?
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
Why you laugh?
ลืมชื่อ
เอ้า
ลืมลืมซับหมอกเลยโฟกฟอกมั้ง
อ๋ออ๋อ Mark Mark in the morning.
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
มาได้ชินอนมาได้ชินอน <sighs> จังโมงนอนปกติจังโมงนอน
อะอย่างก็
ฮะ
อะอย่างก็
ปกติกี่โมง
ขอแหมรอบหนึ่ง
ปกตินอนกี่โมง
ปกติไม่นอน
ว้าวอัศวินไม่อินกับการนอน
เป็นแวมไพร์เป็นแบบเป็นแวมไพร์แวมไพร์
ผมเป็นอัศวิน
ใช่ไม่นอน
ผมเป็นอัศวินนะ
ทำไมอ่ะเหมือนจะเล่นมุก
ไม่ไม่ช่วงช่วงนี้ไม่ช่วงนี้มุกไม่ค่อยเยอะไม่ไม่ค่อยได้ไปทะเลเท่าไหร่
แยกย้ายจ้ะแยกย้าย
<laughs> Ladies and gentlemen,
ว้า You can be spark.
A little bit.
อู้อู้สุดยอดโคตรเจ๋ง
กู
No no กูเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
ว้าว
Can you show me again?
I love you. I love you.
อุ้ยโคตรเจ๋ง
โอ้ยข้างห้องอีกไม่นานข้างห้องก็น่าจะเข้ามาด่านะครับ